พี่คะ
พี่คะหันมามองอะไรเอ่ย
Merry Christmas and Happy New Year สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้อยู่ที่กองกี่หมื่นฟ้าที่มหาวิทยาลัย กรุงเทพ คือวันนี้จะพาทุกคนมาตะลุยกี่หมื่นฟ้า เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้เพื่อนตุ๊ดค่ะ วันนี้พามาตะลุยกี่หมื่นฟ้า เพราะช่วงเนี้ยมันหวานกันเกินไป แต่ให้มาดูชีวิตจริงในกอง ว่ามันหวานขนาดไหน วันนี้น้องๆมาครบเลยทุกคนมีโทมัสก้องอู่เซฟป๋อ แล้วก็มี อินแพทจี้อยู่กันเยอะมาก เดี๋ยววันนี้มาแบบว่าสัมภาษณ์พูดคุย เที่ยวเล่นวิ่งเล่นสนุกสนานอ่ะตามนั้นเดี๋ยวไปเจอน้องกันค่ะไปลุย ลาตอนนี้เขาก็กำลังจะเข้าซีนกันอยู่ พี่กา สวัสดีค่ะ กล้องกูมีฟิลเตอร์มึงลองเอาให้เต็มหน้าดู เห็นไหมสวยเลย หนวดอ่ะ เดี๋ยวไปเจอน้องๆกันดีกว่าทุกคน นี่มาค่ะเดี๋ยวพามาดู พอดีเลยน้องๆกันอยู่ตรงนี้
ซ้ายขวาขวาโอเค
นี่คือเบื้องหลังคลิปที่ทุกคนเห็นกัน ทุกคนลูกสาวกูมาแล้ว ตลกสุดๆ แค่เดินมาก็ตลกแล้วมันเจอกูมันจะเป็นอย่างนี้
Merry Christmas มาก
อะไรนะ Merry Christmas
เอามาเข้าซีนด้วย
เอ้ยใช่ ฉันเป็นซานตาคลอส
ว้า ดี
วันนี้เป็นไงวันนี้มาแบบว่าเป็นซีนมหาลัยอยู่กับพร้อมหน้าพร้อมตา
เมื่อกี้เข้าซีนไปแล้วหนึ่งซีน แต่ว่าไปแค่ยืนเห็นแค่ข้างหลัง
ลูกสาวค่ะ ฝากเขาด้วยเนี่ยดู นี่คือเขาเรียกว่าผลผลิตจากภาคใต้ นี่คือผลผลิตจากภาคกลาง คือมันแตกต่าง คือมันค่อนข้างชัดเจน ก็น่ารักเป็นสิ
วันนี้เรามาตะลุยกองถ่ายกันนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปหาแก๊งผู้ชายกัน
ก็คือ ทำไมมันใกล้จัง
เดี๋ยวเราจะเดินผ่ากลางเลยนะ เดินแบบเชิด
หนึ่งสองสาม
ทุกคนงงเนี่ย งงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้หรอ เคยเห็นสาวมั่นปะล่ะ
ไหนครับ
นี่สาวมั่นมากระเด็น
วันนี้ตั้งแต่มาบรรยากาศกองเป็นไงบ้างคะ
สนุกมาก ด้านหน้าหมูอร่อยมาก
เดี๋ยวล่ะ
พี่คะ
พี่คะหันมามองอะไรเอ่ย
ระวังกล้องไม่อยู่
อะดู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  เป็นตัวประกอบนะคะ ทำตัวโลมาก
เราเขาหล่อจริง
พ่อหนุ่มสูงยาวเข่าดี
ใช่ไหมล่ะ ทากันแดดยังไงสิ อุ้ย อันนี้โทษนะคะอันนี้งิ้วกับหมอลำขึ้นโชว์กี่โมงคะ
ขึ้นโชว์พร้อมมึงอ่ะ
โอ้ยดอก
นี่
เฮ้ยทุกคนป๋อกำลังจะไปอัดเสียงรถตู้ให้กำลังใจป๋อหน่อย
สู้ๆนะน้อง
เดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดูกับอินสมมติว่าให้ขนมเสร็จแล้วก็แบบอย่างเงี้ยแล้ววิ่งไปอ่ะน่ารักจะตาย
ไม่เดี๋ยวฉันแก
ไม่เอาฉันไม่เล่นละ
ฉันวิ่ง
อันนี้น่ารัก
ดีครับ
อุ้ยน่ารักเนาะ น่ารักมากดูดิ
เขาเท่อยู่แล้วโดยปริยาย
ส่วนเรา
เราก็
สาวเท่เหรอ เอางี้พี่แพทถามจริงถ้าให้รีวิวคนในกองหนึ่งคนอยากรีวิวใคร
อ๋อครับ พี่ โทมัสแล้วกันครับ
ทำไมอะลูก
ใช้เวลาพักผ่อนได้คุ้มมาก
นอนเยอะเหรอ
ใช่
อ่ะแพทจีรีวิวพี่ดิ
พี่อินก็เป็นคนปากแซบคนหนึ่งในกอง
รีวิวแพทใช่ปะจริงๆอ่ะ แพทก็เป็นเด็กน่ารักอยู่คนนึง
เป็นไงบ้างครับ
ตอนหลังจากกินเป็นไงบ้าง
ฝืดคอมากครับ
เอ้า
ฝืดคอไหม
ไม่แค้นเหรอ
เมื่อกี้สะดุดเหรอครับ สะดุดอะไรครับเมื่อกี้ สะดุดรักหรือเปล่าครับ
อุ้ย
โอ้ย
เขาบอกว่าเนี่ยใครที่กินขนมอันเนี้ยต้องกินน้ำนะเพราะมันจะแค้นคอ
กินพูดเหรอ
ที่เจมบอกมา
โอ้โห
มันจะแค้นคอแค้นคอคือ
ฝืด
ฝืดคอ
แขนค่ะ
เฮ้ยน้องก้องเป็นคนใต้ด้วย
ทำได้เลย
จริงเหรอพี่ว่าคนใต้เหรอคนจังหวัดอะไร
คนตรังครับ
แล้วพูดใต้เป็นไหมแล้วรู้จักคำว่ามันแค้นไหม
รู้จักแบบปิดคอ
คนใต้เรียกแค้น อุ้ยแต่งหน้าเสร็จแล้วสวัสดีค่ะ
สวยมากพี่ก้า
โอ้ตาแข็งมากนะ
เนี่ยอ๋อ อันนี้ก็คู่กัน อันนี้ก็คู่กัน เห็นไหมทุกคนเด็กเด็กบ้านดูบดีเขารักกันเห็นไหมฉันบอกแล้ว
แกง
หอมแก้มได้ไหม
ได้อ่ะ อะไร
ลูกสาว
แล้วเมื่อกี้หนีทำไม
เดี๋ยวเบรกน้ำมาดูกันว่าใครจะคู่กัน เลี้ยงกาแฟลูกตามระเบียบ เริ่มที่อเมริกาโน่ไม่หวานเลยของเจ้ากอง และต่อมาคือ iced green tea latte ของเจ้าเซฟ แล้วก็ toffee nut crunch latte
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ตียังไม่มา
อุ๊ย เธอไง สีลิปอะใครจุ๊บแก้มลูกอะ อุ้ย
อะไรครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอุ้ย
เอาพี่ก้า
ใครจุ๊บ
ใครหรอครับก็ต้องถามเจ้าตัวครับเจ้าตัวไหนเจ้าตัวอยู่ไหน
อุ้ยอร่อยเลยอ่ะมีคนกินไม่ชวนทุกคน กินแบบไม่ชวนกันเลยไปออก food truck มาแล้ว
กินไหมครับพี่เจมส์
โอ้โคตรเสียใจ
อร่อยมาก
เออเอาเลยเอาเลย
ใช่เป็นเก้าอี้ลาก
มันเข็นรถเข็นเด็กอ่ะเฮ้ยทำได้ไง
โอ้โห
ให้เลยครับ
น่ารักมากโอ้ชื่นใจมีแรงทำงาน
ยาดมตาอู
ระหว่างยาดมกับเซฟอะไรชื่นใจกว่ากันโอ้
ให้ในซีรีส์เป็นตัวบ่งบอกเลยว่าอะไรชื่นใจกว่ากันไม่กระแทกปาก
เออปากแตกงอนเลย
อันนั้นงอนจริงอันนี้คือเคล็ดลับทำให้เล็บเงานะครับ
คือการกินไก่เหรอ
ให้มัน
เดี๋ยวเราจะไปดู food truck กัน
ได้เลยครับ
เพราะวันนี้มีพี่ๆแฟนคลับส่ง food truck มาให้เต็มเลย
โอ้ย
คลิปไง
เฮ้ยก็มาสั่งไว้แล้วเมื่อกี้
อุ้ยเฟรฟ
พี่โทสั่งยัง
ยังเลยครับ
พี่บอกสั่งยัง
ยังไม่ได้สั่งเลยครับ
สั่งไว้ก่อนปะล่ะ
โอ้
ได้กินยังหมูตัวเอง
น้องบอกดูติดกับฟูทักอันนี้มากๆเลยนะ
ปอเขียน
น้องชาย
เฮ้ยรถพี่โทเหรอ นี่มีอะไรกินบ้างอ่ะ
อุ้ยน่ารักจัง
อุ้ยน่ากินน่ะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งของพี่โท
ขอบคุณครับ อยากกิน
นี่ใครอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง นี่
ขอบคุณครับ
ไปครับ ขอบคุณนะคะแม่
มาพี่โด
ขอบคุณนะ ไปเดี๋ยวไปดูว่าน้องๆสั่งอะไรกันบ้าง
เสร็จแล้วค่ะ
นี่พี่ป๋อ
เป็นอะไรนี่
พี่ป๋อเป็นอะไรครับ
ผมเป็นไฟครับ
อุ้ยเมื่อกี้เป็นไฟอร่อยมากพ่อค้าหล่อจังเลยอ่ะอุ้ยพ่อค้าหล่อจังเลยครับ
เอาอะไรไหมครับ
เอา ชงเป็นจริงเปล่า
เป็นจริงเมื่อกี้ชงไปแล้วหนึ่งแก้วครับ
เอาสตรอเบอรี่โซดา
ได้เลยครับ
สตรอเบอรี่โซดา
อันนี้ของพี่เจมส์
นี่ของพี่เจมส์ แต่มันมีลูกค้าเข้านะ
มีลูกค้าเข้าหรอ
แซงคิวก่อนไหม ให้ลูกค้าก่อนเลย
เอาน้ำสูตรพิเศษได้ปะ
ได้อันนี้มีแค่ขวดเดียวนะ
ขารอนะครับพ่อค้าเฮ้ย
นี่หลอดหยิบเองเลยนะครับ อันนี้มีแค่แก้วเดียวนะ
อร่อยไหม
เป็นไงครับ
โซดาซ่ามากเลยครับ
นี่
เอาเพิ่มมา
โอ้โหท็อปปิ้งเยอะมาก คนอื่นไม่ได้กินแล้ว นี่เขามีเพิ่มเม็ดให้ลูกค้าคนนี้ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นของโทมัสก้องโคตรจะเลิศอ่ะ เป็นบิงซูนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เราต้องมากินหลังจากกินข้าวเสร็จ
น่ากินมาก เป็นไข่นะ
เสร็จแล้ว
คุณขยับอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่อยากกินอะไรป้าเดี๋ยวพี่ทำให้
นมสด
นมสดเหรอ ได้ครับ
ถ้ายังทำไม่ได้อีก
ง่ายเลยจัดไปครับ
จริงเหรอ
ใช่
นมเขาหวานน้อยนะครับ
ได้เลยหนึ่ง
อะไรตื่นเต้นเหรอครับพ่อค้า
โอ้โห
โอ้ยไหนปั่นอ่ะ มาเราจะมาชิมกันดูนะครับ
จัดไปครับ
ไม่ต้องกินข้าว
อร่อยไหม
เป็นไง
อร่อย
แม่เอาแบบ
อร่อยทำไมกันมันพูด
หน้าแบบ อุ๊ยหน้าจืด
โอ้ถ้าเต็ม10นี่ให้11เลย ตามที่บอกอยู่น้ำป่ะ
ไอ้โห หวานน้อยอะหวานน้อยป่ะโอ้โหไม่ค่อยน้อยเอาจริงเหรอ
และนี่ก็อีกคู่หนึ่งนะคะที่มานั่งปิกนิกกัน อันนี้ท่อนมานั่งจีบกันในสวนเหรอคะนั่งปิกนิกกันเหรอคะ
ลูกหลานครับ
โอ้ยมันบรรยากาศแบบ so romantic มากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ถึงเวลากิน food sup น้องๆค่ะ เป็นไก่ทอดของปอ แล้วก็มีข้าวมันไก่ของแพตตี้ยังไงพี่ก้าววันนี้น้องๆทำดีไหมเห็นวันนี้เธอดู happy เธอดูภูมิใจนะ
ใช่ใช่
เด็กๆเล่นดีมากวันนี้
น้องจะจดจำพวกเราตลอดไป
ไม่กินเยอะเดี๋ยวมัน
รีวิวเหรอ
รีวิว
เอ้ยอะไรอ่ะ มองน้องขนาดนั้นยังไง
ไปกันดีกว่า เริ่มจากพี่โทมัสกับกล้อง ตาดาดา
เราถ่ายวอลเราถ่ายวอลก่อนจ้า
ใช่ครับ กินอะไรครับ
วันนี้มากิน อันนี้ครับ เป็น food truck ของทุกคนเลย
ชิมทุกร้าน
ใช่ครับ
และเป็นพ่อค้าเองด้วย
ใช่ บอกเลยว่าคนนี้พ่อค้าหล่อมาก
เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้เขาจีบกันเหรอ
ไม่ผมบอกว่าผม
อิ่มแล้ว
ผู้บริ
พี่เอเป็นอะไร
อิ่มแล้ว
นี่ตีอันนี้ของตีใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไหน กินอะไรครับ
แฮมหมูหยอง
นี่ของพี่โทมัสก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง ต่อไปเป็นของ น้องแพทจิ น้องแพทจิก็จะมี ข้าวมันไก่ ไก่ตอนกับไก่ทอด
ร้านโทมัสกล้อง เป็นบิงซูเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะคะว่าอร่อยไหม
ตอนนี้เรามาดูร้านต่อไป อันนี้ก็จะเป็น เซฟแอน พี่อูก็เป็น โอเซฟครับ อันนี้ร้านน้ำเนาะขอบคุณนะครับที่มอบ food support ให้กับ พวกเรานักแสดงกี่หมื่นฟ้าก็ขอบคุณมากๆนะครับ
อ่ะกินเสร็จแล้วทำงานกันต่อ
ใช่
ตอนนี้น้องๆไป standby ที่จะเข้าซีนกันละ เธอมันมีซีนหนึ่งอะที่ฉันอึ้งมาก เดินอยู่หน้ามหาลัยซีนหนึ่งเดินเข้าไปเจอเพื่อนอีกซีนหนึ่งไอเป็นอีกโลหนึ่งแล้วก็ออกมาจากห้องเรียนอีกโลหนึ่งคือแบบ
ใช่
มึงสลับโลมั่วไปหมดเลยอะโคตรจะหล่อโคตรจะ crazy อะครับผม
สวัสดีครับผมนี่ผมเพิ่งเปลี่ยนผมมานะครับ
โทษนะคะ
ไม่ใช่ฉัน
คุณปอค่ะพอดีว่าเขาจะทำผมแต่งหน้ากัน ไม่ใช่ช่างเนาะไม่ต้องเฝ้าขนาดนั้น อันนี้ก็ไปอยู่ห้อง costume ค่ะไป
ไม่ได้เป็น costume ค่ะ
อ๋อเหรอเป็นผู้จัดการเหรอนี่มาเป็นผู้จัดการเหรอโอ้ยคุณลุงซันต้า
คือเรา
ไม่ต้องเกรงใจหรอกพูดมาเลยค่ะ
เราทำอะไรไม่ได้อะ
โอ้ย
ก็เขาเรียกว่าคนจะไปแล้วยังไงก็ไม่อยู่
อุ้ย
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่แจ็ค
5 4 3 2 1 action
มันเป็นแม่เหล็กแล้วปกติถ้าไม่รถเอารถมากลับยังไง
วินนะ
วิน แต่นั่งวินมันอันตรายนะมันต้องกอด
สวยมากเลยอ่ะตีตีอ่ะปอปอตีตีอ่ะ พามาดูบรรยากาศห้องเรียนค่ะ ของตัวแสบ นี่ค่ะบรรยากาศห้องเรียน
ถ่ายรูปอะไรพี่ อะไรอ่ะ
อะไรพี่ก้อง
มาเซลฟี่กันเถอะเดี๋ยวเราไม่มีรูป
จะกลับแล้วนะ
จ้า
บะปุยบะปุย บะปุยบะปุย จังหวะปั๊บปังโอ้โห ลูกกู โคตรจะหล่อโคตรจะ crazy เอาละค่ะทุกคน ก็เป็นสีสัน colorful ให้เห็นบรรยากาศการทำงาน วันนี้ฉันก็หมดหน้าที่ของฉันแล้ว เพราะนั้นก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะกี่หมื่นฟ้า ช่วงนี้ก็กำลังขมๆกันอยู่ ก็มาดู vlog ให้มันสบายใจไทยแลนด์เพราะนั้นก็ฝากติดตามด้วย ทุกวันอาทิตย์นะทางช่องวันแล้วก็ย้อนหลังที่ iQIYI ฉันไปแล้วนะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฉันด้วยค่ะ